ต่อจากคลิปโอ้ ต่อจากคลิปที่แล้วครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับ หลายช่องเลยครับตอนนี้
อายครับเสียเบียร์อายครับ
มารุมรถเสียเบียร์เอาเอาเอา
เยาะเย้ยแต่เขานะครับ
เสียเบียร์ว่าแต่เขา จมเองครับ
เขาบ่นว่าเราไม่มีเวลาไปถ่ายคลิปคนอื่น เอาสักช็อตไหมเขาว่าอย่างนี้นะ
ไหนอ๋อ อ๋ออันนี้คือแสดงเหรอสลอช่างเอียวมากันหมด ลงมาอีกช่อง
เดินดีๆหน่อยจ๋าเดินให้เหมือนคนเดินหน่อยวะ
เจ๊จ๋า
ไม่เคยใส่บูทเนาะ
ใส่แต่ถุงวะ
ใช่
<laughs> ใส่ถุงอยู่วะ
อยากโตสูง
โอ้ ลงมาลงมา
หมูบักหมู อัน
ตอนนี้ก็สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับ
นี้
เร็ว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 มืดมืด
ใส่บักหมาอยู่ใส่โอ้บักหมาเสือแดง
ช่วงนี้ภาพกำลังสวย
อู้เดี๋ยวนี้เขามีบงมีบูธพร้อมเลยเว้ยเรานี่มา
อะไรบักหวาน
เอ่อเท้าเปล่าครับ
เหนียว มาโทรศัพท์พรุ่งนี้ไปไลฟ์ด้วย
เอ้าใครอ่ะ
จับจับจับให้ปูให้ปูใส่ฟัง
โอ้จานปูตัวนั้น
ต้องมุดไปเอ่อใส่สายไฮดรอลิก
เสียเบียร์เมื่อกี้กลับไปบ้านนะครับไปหา ไวไฟ ที่บ้านแล้วก็ไปลงคลิป แรกเรียบร้อยแล้วครับ
แทนที่จะรีบเอาสายมาอู้แอบไปลงคลิปไหม
ก็คืนนี้รอ
ไปหาสายอยู่
ฮะ อยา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 
เสียเบียร์ไปลงคลิปเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี
บอกพ่อมึงขับรถลงมา
โล ไปคันเอา ขอต่อที่มันงออยู่ปั๊มมันหยิบสองมาเนี่ย ลืม มอไซค์อยู่เทิงแหละขั้นหนารถเรามากกันนี่
เอาเมื่อกี้รถ
ปั๊ม
พี่ด้วนไปบอก
เออกุญแจเรียนตัวเดียวกับถือวงเหลี่ยมไว้ทำไงก็ได้ที่มันเป็น
ใช่
รองเท้าใครนี่
สูตรปั๊มที่ว่าที่มันเป็นตัวงอไหมว่ามันมีอยู่หน้าหนึ่ง
ไม่รู้แล้ว
ดูครับ
ช่างเหี่ยวจะขอเหมารถหน่อย
หกเหลี่ยมประมาณน็อต
เหมารถจะไป
นี่ครับรถเกี่ยว
นี่ครับสายลุยครับเห็นไหม
ใส่บางนี่
เป็นไงได้เกี่ยวข้าว
สับปะเลอครับดูสายลุย
ของปลาเราแรงกว่าไม่ต้องกิน
ไปดูคลิปสับไปเลยนี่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 ของปลาเรานี่ไม่ต้องเอาคนไม่ต้องเอารถดึงเลยเมื่อกี้
เบิ่งแง่หน้าจอแม่ที่หน่อย
ซ้ำนี่เลย
ตาเจ็ดร้อย
ตะดมไม่ได้เกี่ยว
ทีมงาน
นายเจ็ดร้อย
กำลังจะลงเจ็ดไร่
ไม่มี
ตัวให้มา
มันตัวอีก
คำว่านอนนาครับแมนครับไม่มีคำว่านอนนาครับมีแต่นอนทง
รถน่ะมันจะท่วมเครื่องเราเฝ้ามากคนมาหอดยังพอมันมาดึงเลย
ตายแล้วตะดมหัวร้อนแล้ว
ขี่เทรลเลอร์ขับรถเกี่ยวมาถ่ายคลิปนี่นะ โอ้
แต่เกี่ยวอยู่นั่นได้แปดไร่แล้ว
เออ
เสร็จแล้ววันนี้
กลับไปคืนไป
เดี๋ยวตอนเจ้าโทรมาเขาแล้วเอาเทเลอร์ไปครับลูกเราพอดีเนาะ
เฮ้ยอาจตอนนี้เสร็จแล้วเนาะ
มันทั้งหัวทั้งยิ้มจับมึงไว้มึง
ขาเปล่าขากล่อง
บักเสือเขียวสองตัว
นี่ นี่ บักเสือเขียวสองตัวนี่แหละ บักตอนวงการเนี่ย
เฝ้ามาเฝ้ามามันเนี่ย แล้วไทยมาหน้ามันก็สิหอดเครื่องเนาะ
ก็ได้ดีมาแล้วพี่น้อง
ขากล่องกูตัวนี้ออกมา
เอารถขึ้นมาต้องถ่ายคลิป
ฮะ
เจ้าของรถอ่ะ
โอ้เอาน้ำมูเนี่ย
<laughs>
เจ้าของเจ้าของรถอุตส่าห์ลงทุน
แสดงเองเลยครับ นี่
มันไม่ติดเนาะตอนแรกจะขึ้นนะ
แรกมันไม่ติดผมถอยลงมาใหม่
<laughs>
อย่ากลัวมันขึ้นเร็วนะ
นี่ ใช่ไหม
ยามันมาติดให้มูนี่โกยหลุมเนาะโกยหลุมมันเนี่ยรถเกี่ยวเลียนลง
เออ
ดูตัวมัน มูนี่บอกไว้แล้ว
หมูสี่เฮ็ดตาเช้ามันจะได้ทำเร็วนะ
แสดงครับแสดงครับ ทำเป็นสายแตกด้วย นี่วิ่งไปเอาสายมา แกล้งเป็นถอดสายครับจริงๆสายไม่ได้แตก
ไม่
ฮะ
ดึงเกมให้ผมมาให้ทัน
ขากับเด้อน่ะตกน้ำเด้อน่ะ
นี่
ขอบคุณเสียเบียร์นะครับ ขอบคุณเสียเบียร์ที่ทำให้สายแตกนะครับ
สายไม่ได้แตก
เดี๋ยวขามายืน
แสดงอ่ะโอ้โห
ว่าตัวเองอันตรายนะไอ้ขาตัวเนี้ย
เอออันนี้ตั้งสองหมื่นกว่านั่นเนี่ยสามหมื่น
ไลฟ์
คนละ
ผ่าน
เอาเอาเป็นกำลังใจครับอ่า
เร็วเร็วเร็วมันจะมืดก่อนไหม
มื่อนี้ เอฟซีผู้ใดใจดีเด้อไอ้ดมลงเลขบัญชีแม่เจ้าเป็ดจะนักซอยกัน
ได้ครับผม
อันนี้ก็ไลฟ์สดแข่งกันนะ
เอาเป็นกำลังใจให้
สวัสดีหนึ่งพันคนนะคะหนึ่ง
อืมพี่คุย
ถามเจจ๋าสาวนุ่นกลับแล้วบ่เจจ๋าเขาถามมาสาวนุ่นกลับแล้ว
กลับแล้ว
หนึ่งร้อยคนไปนั่นนะ
กลับมาแล้วสวัสดีค่ะ
ฮะ
เฮ้ยคือแล้วบ่ดึงนะไว้วิน
อะไรนะ
ฮะ
ก่อน
พันแล้วแข่งกันเสมอพันคนแล้ว
สมศักดิ์ศรี
อันนี้สองพันหาแล้ว
สองพันหาแล้วเหรอ
ปาดเอาเอาแข่งกันแล้วเอา
อุ้ยเด้งมาตั้งสายสามพันแล้วนี่
เอา
ชื่ออะไร
กูเอาให้ลิกไปตื้มไหมบาทเท่าไหร่
ชื่อจ๋าค่ะ
บาทขวดบาทขวดกวยเอา
เหนียงมันก็ได้ดึง
เอาตัวเครื่องถังก็ได้
โอ้สายแตกจริงตัวนี้ไฮดรอลิกก็มานี่
ได้แล้วลูกได้แล้ว เออ
ไม่ได้แสดงนะพี่น้อง
ถ้าไม่แตกก็ขึ้นแล้วนานแล้ว
พ่อมึงเบียร์แม่นวะ
พี่วุฒิมาไม่ทันหรอกถ้าไม่แตก
บ่บ่ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว เจ้าเอารถเจ้ามาดึงมันค่อยดึงเจ้าเสีย
อืม
ขับรถเจ้าลงมา
อันนั้น
อ้าว
เสยดมก็โทรไปหาปลาเราแล้ว
ขับรถเจ้าลงมาเลยใส่หัว
คุณจะวิวโทรศัพท์ถิ่มมันเน็ตมุนละ
หัวร้อนใส่ปลาเรา
มาเลยปลา
โอ้ย
ซับเป
เหลา
ฟังไว้กันฟังไว้กันฟังไอ้จ้าไว้กัน
ลือหมุนแล้ว
ไหนมาโชว์หน่อย้ดิ
โอ สวัสดีค่ะพี่เก
เออ
ซ่อมไม่ถึงหมื่นอ่ะ
่ง
เอามาโชว์เขาหน่อย
รถคันแรกนะคะ
ไม่ใช่คันนี้
โอ้ไม่ใช่ใช่ไหม
ของปลาเราไม่ได้ซ่อม
อ่าดูสายทองไหม
ไม่หมดเงินเลย ไม่ได้เสียเงินสักบาท
ทองนี่นะ
เออ
ทองแดงทองเหลือง
ทองกี่บาทนะ
อันนี้กำไรอ่ามหาเสน่ห์
วันนั้นคุณเสียลูกปืน
ไปคุยกับใครก็ติด เนี่ย
ฮะ
เออ
เอาเล่นอะไรกันโอ้โอ้โอ้
วันนั้นคุณเสียลูกปืนกี่ตัว
อารมณ์ดีเดบอ
เอาเดี๋ยวเติมน้ำมันไฮดรอลิกก่อน
พี่เก่ง เดี๋ยวสาวก็มาจ้า
แล้วก็ยืนดูห่างๆแบบห่วงๆนะครับ อันนี้กำลังเติมน้ำมันไฮดรอลิกก่อน สายน่าจะใส่เสร็จแล้วครับ เบื้องหลังการถ่ายทำครับ
ปลาเราเนาะว่าทีมงานเสียเบียร์เลย
อุ้ยจมแค่นี้ไม่ต้องดึงหรอกเนาะ
อืมเดี๋ยวโชว์ก่อน
อู้
ดินเอาขึ้นแล้วนี่ ขึ้นค่อยดึงรถเกี่ยวเยอะแยะ
อืม
เราส่งไปมา
ข้าวก็เอาออกมาแล้วเนาะ
หายยังหมู หายยัง หายยัง
โอ้เตรียมใส่โซ่แล้ว เอ๊ะไปเดินเหยียบข้าวเขาอีกสรอ อี
ขอบคุณเสียวุฒินะครับที่มาช่วยรถขึ้นวันนี้นะ
ฮะ โอ้ครับผม
โอ้เปื้อนหมดเลย
<laughs>
ไม่รถน้ำเปื้อนหมดเลย
อ๋อจริงเหรอเอารถผมไปลุยมาเหรอ โอ้สาให้ยืมรถไหม
โอ้
เสียเบียร์ไหม
ผมไม่ได้ยืมผมขโมยเลยแหละไอ้นี่ก็ อู้กุญแจกุญแจเอาเอาคืนคืนคืนกุญแจก่อนเออเดี๋ยวลืมอีก้โอ้ตาย
เอากุญแจไหม เดี๋ยวลืมอีกนี่โอ เสียเบียร์ลังหนึ่งนะนี่
ฮะ
ค่ายืมรถ
นะ
เออ
โอ้แทนที่จะเอามาฝากน้องวะ
<laughs>
โอ้ไม่ไหวเลย
ทีมงานปลาเหล่าโอ้ก็มีเสื้อด้วย
มันไม่ลงก่อน
สรบอกว่า ไม่ต้องเอารถสรดึงให้คนลากเอา โอ้โซ่ใหญ่อยู่
ทำไมไม่เอารถปลาเหลามาลากอ่ะ
เออ ช่างเอียวบอกทำไมไม่เอารถเจ้าของมาลาก เออ
เสียดิเสียดิ
เสียค่าลากครับหมื่นหนึ่ง <laughs>
น้องดมการช่าง
เอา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 เออ ใครเป็นคนขับคันนี้ล่ะเสียเบียร์ป่ะ
อืม ไม่บอก
หนักนะครับ
ยี่ห้ออะไรคันนี้ รุ่นอะไร
เสาดม
นี่ ใช่เหรอ
มันเป็นรถประกอบแล้ว
อ๋อรถยำ ยำมา
แต่ก่อนเป็นสอทวี
เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิป
แต่ก่อนมันเป็นอะไรนะ
สอทวี
สอทวี
สอทวีเป็น
อันนี้คือแบบ ยำอะไรหมดแล้ว โอ้ อันตรายอยู่นี่ ฮะ ตัวเดินใหม่นะนี่ โซ่ใหม่ เครื่องนิสสัน บ้านนี้เขาฮิตใช้เครื่องนิสสันนะ เบาได้เบา
สวัสดีครับสับเปลืออ้าวสวัสดีทุกคนครับ
อ้าว ดับเลยไหม
หอเพียงหอเพียงบักเกียร์ได้ไปแล้วมาหอเพียงไปรอรถนี่ล่ะ
ยังยังยังนะ กลับบ้านเลยบ้านคันบ่คือเฝ้าหนี้ตะดม เขาบอกว่าคันบ่คือเฝ้าหนี้
ปลาเราสิลากเองปลาเราลากเอง
ตอนนี้ต้องหาเฟืองมารองครับ รองล้อครับ
ป๋าดมจัดเองเลยครับ
สายหมอบแล้วตอนนี้ โอ้ เสียดมขึ้นเองเลย
ตะดม
แสดงเองเลยเว้ย
ถ้าผมขึ้นไปดราม่าอีก
ให้ช่างเยอะขึ้นไป หมอบแน่คันนี้ยังไงก็หมอบครับ มาเราขึ้นไป
โซ่โซ่ เอกเอก
อ๋อ เว้ย มาเราเลย ขึ้นไม่ขึ้น โอ้ยไม่ต้องลากเลย เอาไม่ง่ายแล้วงานนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยจมแล้วฝั่งโน้นอ่ะ
ไปเลยเร่งเครื่องไปเลยเร่งเครื่องไป
ไปไปไป เออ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  เออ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  ตายตาย โอ้ยดูครับ เอาแล้วต้องย้ายแมคโครมาแล้วงานนี้ ไม่ขึ้นครับ
มันไปลงบัวเกาลงเหลามัน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
พี่พูดได้ซอสเด็ดเลยวันนี้
โอ้
แจมแจวแจวกับไปล่างไม่โคอีกไม่ล่างไม่โคดูทั้ง
เกือบเกือบได้นอนกินข้าว
เกือบ
สองสามวันนะ
กล่องแล้วนี่
เกือบเกือบต้องไปเอาแมคโครสองร้อยมา
สองร้อยมาก็จม
เออจมอีกสองร้อย
เดี๋ยวไปซื้อข้าวกล่องให้ตะดมเดี๋ยวไปซื้อข้าวกล่องให้
ไม่ขึ้นไหมเมื่อกี้จะขึ้นแล้วไหม
เฮ้ยเอามาใหม่เอามาใหม่ เอาลงมาใหม่
เอารถปลาเราลงมา
อ่า
เอารถปลาเราลงมา
โอ้รถปลาเราจวดเลย
<laughs>
จวด จวด
มาเกี่ยวขาหน้านี่ออกดึงมาไล่นี่
ดึงดึงเสียงไม่ได้ นี่อ่ะเหยียบเออเหยียบซื้อนี่นี่ซื้อนี่มันล้มแล้ว
โซ่มันยาวไปเหรอย่นโซ่เหรอ
ต่างลำมาไหม เออ เฮ็ดจะได้กันไหนว่าแต่รถกูขึ้นรถมึงจมบ่ไปหยัง
เออ
กูลากเอง มาจากไหนว่าแต่รถผมขึ้นหน้ารถทะเลาะจมบ่ไปหยัง
<laughs>
อ๋อ ไปเอาไป
อันนี้เก็บไว้ถ่ายคลิปใช่ไหม
แรง รถรอนี่แรง
โอ้ ถ้าแสดงทุกวันเนี่ยได้คลิปทุกวันเลยเนี่ย
รถตะดมโจมเมื่อกี้อ่ะ
ป่านเราบอกว่ารถตะดมจมไม่เป็นไรครับ <laughs> เอาตะดมหนีแล้วมั้งนั่น เออตะดมหนีแล้วนั่นน่ะ เออ <laughs> โอ้ยไปกลับรถสักไกลแม่
นี่มันเกี่ยวเขาหนานี่หรอ
อ๋อคือแบบเลย เมื่อกี้เขาไม่หลงท่ามาเกี่ยวข้าวไง
เอาลองใหม่ลองใหม่ครับ เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วนี่ แต่ว่ารถตะดมจมก่อน
โอ้ยเขาก็บอก
โอ้ยถ้ารถซับเปลือมากนี่แล้วแล้วนี่พอได้จม
ยังว่า
เหลือ มันถามเกี่ยวจมไป
เย้เหยียบขาอีก ช่างเดียวนี่ เออตรงนี้แข็งอยู่เด้นี่
เอาแล้วครับเปลี่ยนทาง
อู้
ไอ้เบี้ยมันขึ้นนั่นนี่ก็ไม่กลัวจริงๆ กอสันไล่กอสัน
ขออีกอีก
มันเถียงกันแล้ว
เออย่นโซ่หน่อย
เบ้าอัดเนี่ยคือในเบ้าอัดน่ะ
ดีกว่าไปดูไมโครลากอีกไมโครลากกว่าจะขึ้นสองสามวัน
ใช่ไหม
โอ้ไม่มีช็อตเด็ดเลย
เนี่ยแต่ละตัวอยู่ข้างใน
ตัวอยู่บ่ต้องเอาตัวนั้นเลยครับมัน
มัดเลยวะมัดเลยวะหวัง
อ่าคนจมแล้ว <laughs> ลองใหม่ครับ เสียเบียร์เร่งเครื่องน้อยเมื่อกี้ไม่เร่งเครื่องเลยไหม
ไม่ มันก็ตกตรงไปกันหน่อย
วางหน่อย ไม่วางปากหน่อยไหม ไปไปเลยไปเลย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เออขึ้นแล้ววางปากหน่อย พอ ขึ้นแล้วนั่นน่ะใช่ไหม ไป อู้อู้อู้ตรงนี้ยังลึกไหม ปลอดภัยหายห่วงครับ
หิวเข่าเลยจ้ามือได้ก็กิน
เอามาดูรถเสียเบียร์ครับ <coughs> จะผ่านจุดนี้ไปได้หรือเปล่า <coughs> อ๋อตอนแรกมีการวินขึ้น มามา
ได้ เดี๋ยว มันค่อยๆมาเสมอกับหมุนไป
นี่ลงหลุมนี่เลยนี่ อีกรอบหนึ่ง
บ่หมุนไปพุ่นมามันกินพี่เออ ไปหาขันบ่ได้
เอา ผ่านไม่ผ่าน โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว บิดเลย โอ้ยแล้ว ยอยอ โอ้โห ดันเลยเว้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ หวัดเสียวหวัดเสียวไหม โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้หวัดเสียวไหม อ่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
เออเดี๋ยวเข้าไป มันลมเนี่ยมันปีนใต้ตีน โอ้เอาพวกไทยกันจ้องหน้ากันไทยไปนะ
<laughs> ไปไปแล้ว กลับบ่ กลับแล้วบ่
ไปเอารถนู่นแหละ
คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
อันนี้ก็จะไปเอ็นเทนเนอร์นี่ก็จะไปเอารถ
โอ้เอารถทางนู้นนะ
เอาเอารถเข้าบ้านเองไม่ไปอู่บ่
โอ้
ไปถอน
ถอนวะ
จะกินเบียร์พี่
ไป
เลี้ยงเบียร์หน่อย
ไป
ไป